30 plus ชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ คุณกำลังอยู่ในวัยที่หลายคนเรียกว่า วัยสร้างเนื้อสร้างตัว วัยที่เพื่อนบางคนซื้อบ้านแล้ว บางคนแต่งงานมีลูกแล้ว บางคนก้าวหน้าในหน้าที่การงานไปไกลจนเราแอบถามตัวเองว่าทำไมชีวิตฉันยังอยู่ตรงนี้ วัย 30 plus จึงกลายเป็นวัยที่เต็มไปด้วยความกดดัน ความคาดหวัง และการเปรียบเทียบที่ไม่จบสิ้น แต่สิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้ก็คือ ชัยชนะเล็กๆ ที่เราสะสมนี่แต่ละวันนี่แหละ คือรากฐานของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต เราโตมาในยุคที่สังคมบอกว่า ต้องประสบความสำเร็จเร็ว ต้องรวยเร็ว ต้องก้าวหน้าไว ใครที่ยังไม่มีอะไรในวัย 30 plus ก็มักจะถูกตราหน้าว่า ช้าเกินไป หรือเสียเวลาไปแล้ว แต่ความจริงคือ โลกนี้ไม่ได้มีแค่ชัยชนะใหญ่โตที่ส่องแสงวูบวาบ แต่ยังเต็มไปด้วยชัยชนะเล็กๆ ที่เงียบสงบ แต่ทรงพลังมากพอจะเปลี่ยนชีวิตคนทั้งชีวิตได้ ชัยชนะเล็กๆ คืออะไร มันคือการที่คุณลุกขึ้นออกกำลังกายทั้งๆที่เหนื่อยจากงาน มันคือการที่คุณเก็บเงินได้แม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน มันคือการที่คุณเลิกอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง แทนที่จะนอนเลื่อนมือถือไปเรื่อยๆ มันคือการที่คุณไม่ปล่อยให้ความท้อแท้ มาฆ่าความฝันในใจคุณไปทีละน้อย บางครั้งเรามองว่าความสำเร็จต้องใหญ่ ต้องอลังการ ต้องมีตึก ต้องมีรถหรู แต่ถ้าคุณลองหันกลับไปมองทุกคนที่คุณชื่นชม จะเห็นว่าพวกเขาก็เริ่มจากชัยชนะเล็กๆ ทั้งนั้น ไม่มีใครตื่นมาวันหนึ่งแล้วกลายเป็นเศรษฐีในทันที แต่ทุกคนเริ่มจากการชนะตัวเองในเรื่องเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนวันหนึ่ง ผลลัพธ์ก็ยิ่งใหญ่จนโลกต้องหันมามอง การอยู่ในวัย 30 plus จึงไม่ใช่คำสาปแต่คือโอกาสที่แท้จริง โอกาสที่จะเริ่มเก็บชัยชนะเล็กๆ ให้มากกว่าที่ผ่านมา และอย่าลืมว่าชัยชนะเล็กๆ พวกนี้สะสมพลังได้ มันเหมือนหยอดกระปุกที่วันนี้ดูน้อย แต่ถ้าคุณทำซ้ำๆ วันหนึ่ง มันจะกลายเป็นทุนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกำลังท้อกำลังรู้สึกว่าตัวเองเล็กเกินไป ไม่สำเร็จเหมือนใครจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องชนะโลกในภายในวันเดียว แค่คุณชนะใจตัวเองเล็กๆ ในวันนี้ นั่นก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว และถ้าคุณสะสมชัยชนะเล็กๆ แบบนี้ทุกวัน ไม่มีอะไรที่จะหยุดคุณได้อีกต่อไป
ชนะเรื่องเล็กๆ ที่ชนะใจตัวเอง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการเอาชนะใจตัวเองในเรื่องเล็กๆ ที่หลายคนมองข้ามไปทุกวัน การที่เราตัดสินใจไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย แม้ใจอยากได้มาก หรือแม้แต่การที่เรากัดฟันทำงานต่อทั้งๆที่รู้สึกหมดแรง สิ่งเหล่านี้คือชัยชนะที่ไม่มีใครเห็น แต่ใจของคุณรู้ และนี่แหละคือรากฐานที่แท้จริงของความสำเร็จ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าชัยชนะต้องยิ่งใหญ่ ต้องทำธุรกิจพันล้าน ต้องมีชื่อเสียง ต้องเป็นที่จดจำ แต่ความจริงแล้ว หากคุณยังแพ้ใจตัวเองอยู่ในเรื่องเล็กๆ ความสำเร็จใหญ่ข้างหน้าก็ไม่มีวันเกิดขึ้น ลองคิดดูสิ ถ้าคุณยังแพ้กับเสียงเตือนนาฬิกาปลุกทุกเช้า ยังแพ้กับการเลื่อนโทรศัพท์เล่นจนดึก ยังแพ้กับคำว่าไว้พรุ่งนี้ แล้วคุณจะไปหวังชัยชนะครั้งใหญ่ได้อย่างไร ชัยชนะเล็กๆ จึงเป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องฝึกซ้ำๆทุกวัน ยิ่งคุณฝึกชนะเรื่องเล็กๆ คุณก็ยิ่งแข็งแรง และพร้อมจะเผชิญกับเรื่องใหญ่ ๆ ที่กำลังรออยู่ มันไม่ต่างจากการออกกำลังกาย ไม่มีใครยกน้ำหนัก100 กิโลกรัมได้ตั้งแต่วันแรก แต่คุณเริ่มจาก 5 กิโลกรัม แล้ว 10 กิโลกรัม แล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง คุณยกได้เกินกว่าที่คุณเคยคิดว่าจะทำได้ ความสำเร็จก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่มันคือเรื่องของความสามารถในการชนะใจตัวเองซ้ำๆ การเลือกเดินเข้าฟิตเนส แม้วันนี้จะเหนื่อย การเลือกอ่านหนังสือแทนที่จะเลื่อนหน้าฟีด การทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนงานอื่น ๆ ที่ง่ายกว่าและสบายกว่า ชัยชนะเหล่านี้อาจจะดูเล็ก แต่เมื่อคุณทำซ้ำๆ มันจะเปลี่ยนคุณไปตลอดชีวิต หลายครั้งคนเราชอบบอกว่า มันก็เรื่องเล็ก ๆ เองไม่เห็นเป็นไรเลย แต่คุณลองสังเกตดูสิ ความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่มักไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่มันเริ่มจากการแพ้ใจตัวเองเล็ก ๆ สะสมกัน เมื่อคุณยอมขี้เกียจวันนี้ คุณจะเริ่มขี้เกียจวันพรุ่งนี้อีก เมื่อคุณยอมผลัดงานวันนี้ คุณจะผลัดอีกพรุ่งนี้ เมื่อคุณยอมเสียเงินเล็ก ๆ ไปกับสิ่งไร้ค่า คุณก็จะเสียเงินใหญ่ ๆ ในอนาคตโดยไม่รู้ตัว ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ มันเกิดจากความพ่ายแพ้เล็ก ๆ ที่ไม่เคยชนะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณเริ่มชนะใจตัวเองในเรื่องเล็ก ๆ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที คุณจะเริ่มมั่นใจขึ้น เพราะคุณรู้ว่าคุณควบคุมชีวิตได้ คุณจะเริ่มมีวินัยมากขึ้น เพราะคุณฝึกเอาชนะความอยากและความขี้เกียจของตัวเอง คุณจะเริ่มมีพลังมากขึ้น เพราะคุณไม่ปล่อยให้สิ่งเล็กๆ มาดูดพลังชีวิตของคุณไปแบบไม่รู้ตัว นี่แหละ คือชัยชนะที่แท้จริง และที่สำคัญ มันเป็นชัยชนะที่ทุกคนทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น ไม่จำเป็นต้องรวยกว่าคนอื่น ไม่จำเป็นต้องฉลาดล้ำเลิศกว่าคนอื่น แต่ถ้าคุณชนะใจตัวเองในเรื่องเล็ก ๆ ได้ทุกวัน คุณจะค่อยๆแซงหน้าคนที่ดูเหมือนเหนือกว่าคุณไปทีละก้าว ถามตัวเองวันนี้ว่า คุณยังแพ้อะไรอยู่บ้าง คุณยังแพ้นาฬิกาปลุกทุกเช้าใช่ไหม คุณยังแพ้การเลื่อนโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ จนดึกใช่ไหม คุณยังแพ้กับคำว่าไว้พรุ่งนี้ใช่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ คุณต้องรู้ไว้เลยว่า มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือกำแพงที่กั้นคุณจากความสำเร็จที่คุณคู่ควร และถ้าวันนี้คุณเริ่มชนะใจตัวเองได้แค่เรื่องหนึ่งเล็กๆ เช่น ตื่นตามเวลาที่ตั้งไว้ ไม่เลื่อนโทรศัพท์ก่อนนอน หรือไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น คุณได้สร้างชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้ว เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของทุกชัยชนะที่รอคุณอยู่ข้างหน้า
ขยันแต่ไม่คิด เหนื่อยฟรีทั้งชีวิต หลายคนเติบโตมากับคำสอนว่า ขยันไว้ก่อน เดี๋ยวก็สำเร็จ คำพูดนี้ถูก แต่ก็ไม่ถูกทั้งหมด เพราะความจริงแล้ว ขยันโดยไม่มีทิศทาง ขยันโดยไม่คิด ขยันแบบทำไปวันๆ มันไม่ต่างอะไรกับการวิ่งบนลู่วิ่ง ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย แต่สุดท้ายคุณยังอยู่ที่เดิม ชีวิตไม่ได้ขยับไปไหนเลย คนจำนวนไม่น้อยใช้เวลาทั้งชีวิตขยันทำงานหนัก แต่พออายุมากขึ้นกลับมองย้อนและพบว่า ตัวเองแทบไม่มีอะไรเหลือเป็นรูปธรรม ทั้งที่เหนื่อยแทบตายทุกวัน การขยันเป็นสิ่งดี แต่ถ้าเป็นขยันแบบผิดทิศ คุณจะกลายเป็นแค่แรงงานให้คนอื่นรวย คุณอาจตื่นเช้าไปทำงาน กลับดึกทุกวัน เก็บทุกบาททุกสตางค์แต่ไม่เคยคิดว่าจะเอาเงินไปต่อยอดยังไง คุณอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเททำงานเต็มที่ แต่ไม่เคยวิเคราะห์เลยว่า งานนี้ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันแค่ทำให้คุณอยู่รอดไปวันหนึ่งเท่านั้น ขยันโดยไม่คิด เปรียบเหมือนคนแบกน้ำขึ้นเขา เขาแบกทุกวัน เหนื่อยทุกวัน แต่ไม่เคยคิดเลยว่า ถ้าสร้างท่อส่งน้ำเขาจะไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป ขยันแบบผิดทิศคือการทำซ้ำสิ่งเดิมๆ โดยไม่หาวิธีที่ฉลาดกว่า ผลลัพธ์จึงไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะใช้พลังงานชีวิตไปมหาศาล ชีวิตจริงเต็มไปด้วยตัวอย่างแบบนี้ คนที่ทำงานหนักที่สุด บางทีกลับจนที่สุด เพราะเขาไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันพาฉันไปไหน เขามัวแต่ยุ่งอยู่กับงานเล็กๆ งานเร่งด่วน งานที่ทำให้หัวหน้าพอใจ แต่กลับละเลยสิ่งสำคัญที่สร้างความมั่งคั่งระยะยาว เช่น การลงทุน การพัฒนาทักษะใหม่ หรือการสร้างธุรกิจของตัวเอง ขยันที่ไม่คิดจึงเป็นดาบสองคม มันทำให้คุณรู้สึกดีว่า ฉันพยายามแล้ว แต่ผลลัพธ์จริง ๆ คือคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางตัน ในโลกปัจจุบันไม่ใช่คนที่ขยันที่สุดที่รวยที่สุด แต่คือคนที่ขยันถูกที่คิดถูกทาง ลองสังเกตมหาเศรษฐีหรือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาก็ขยัน แต่ไม่ใช่ขยันทำทุกอย่างเอง พวกเขาขยันคิดหาวิธี ขยันหาคนเก่งๆมาร่วมทีม ขยันสร้างระบบ ขยันหาช่องทางใหม่ๆ แต่ไม่ใช่ขยันทำงานซ้ำเดิมแบบที่ไม่เพิ่มคุณค่าใด ๆ ความลับของชัยชนะจึงไม่ใช่แค่ทำงานหนัก แต่เคยหยุดถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ มันพาฉันไปสู่ชีวิตที่ฉันอยากได้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ คุณต้องกล้าหยุดและหาทางใหม่ เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะเหนื่อยฟรีไปตลอดชีวิต ที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือการขยันโดยไม่คิด อย่างพรากโอกาสจากคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ขณะที่คุณใช้เวลาไปกับงานที่ไม่สำคัญ คนอื่นที่คิดก่อน ลงมือถูกทาง เขากำลังวิ่งนำคุณไปไกลแล้ว และคุณจะต้องเหนื่อยหนักกว่าเดิมหลายเท่า เพื่อจะตามทัน แต่บ่อยครั้งก็ตามไม่ทันแล้ว ดังนั้นชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนวัย 30 plus คือ กล้าหยุดคิดทบทวนทุกวัน ไม่ใช่ขยันจนไม่มีเวลาคิด เพราะถ้าคุณไม่คิด คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกงานกินชีวิต ขยันไปจนหมดแรง แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ลองถามตัวเองวันนี้ว่า คุณกำลังขยันไปกับสิ่งที่สร้างคุณค่าในอนาคต หรือคุณกำลังขยันเพียงเพื่ออยู่รอดในวันนี้ คุณกำลังขยันเพื่อทำให้คนอื่นฝันเป็นจริง หรือกำลังขยันเพื่อทำให้ฝันของคุณเป็นจริง ถ้าคุณยังขยันแบบผิดทิศ ถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุดและเปลี่ยนทิศทาง ให้พลังงานที่คุณทุ่มไปทุกวันไม่ได้หายไปเปล่า แต่กลับมาสร้างอนาคตที่มั่นคงและมั่งคั่งจริง ๆ
ติดหนี้โซ่ล่ามชีวิต หนี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขที่อยู่บนกระดาษ หรือในสมุดบัญชีธนาคารเท่านั้น แต่นี่คือโซ่ล่ามที่มองไม่เห็น มันพันธนาการจิตใจ กดทับความฝัน และบังคับให้คนจำนวนมากต้องใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางที่พวกเขาไม่ได้เลือกเอง นี่จึงไม่ใช่เรื่องของการเงินเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของเสรีภาพในชีวิต เป็นเรื่องของความสุข เป็นเรื่องของอนาคต และที่สำคัญที่สุด นี่คือสิ่งที่สามารถกัดกินศักดิ์ศรีของคนได้ โดยที่เจ้าตัวแทบไม่รู้ตัว หลายคนก้าวเข้าสู่วัย 30 plus พร้อมกับภาระหนี้ ทั้งหนี้บัตรเครดิต หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้ส่วนตัว หรือแม้แต่หนี้เพื่อการศึกษาของลูก หนี้บางอย่างอาจจะเริ่มจากการลงทุนที่ตั้งใจดี แต่พอจัดการไม่เป็น มันก็กลายเป็นดินถล่มที่ทับถมไม่หยุด คุณลองสังเกตดูสิ ทุกเดือนคุณต้องทำงานหนักแค่ไหน เพียงเพื่อหาเงินมาปิดหนี้ขั้นต่ำ คุณแทบไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่มีโอกาสเสี่ยง ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรในชีวิตเลย เพราะทุกการตัดสินใจของคุณขึ้นอยู่กับหนี้ที่คุณมี นี่คือโซ่ล่ามที่ทำให้คนเก่งๆ กลายเป็นคนที่ไม่กล้า แม้จะมีไอเดียที่ดี แม้จะมีพลังที่จะลงมือทำแต่เพียงแค่คิดว่าหนี้ก้อนนั้นยังไม่หมด เขาก็ไม่กล้าขยับไปไหน หนี้ทำให้ความฝันถูกพับเก็บอยู่ในลิ้นชัก หนี้ทำให้คนจำนวนมากยอมทนทำงานที่ไม่รัก ยอมก้มหัวให้กับงานที่ไม่เห็นคุณค่า เพียงเพราะกลัวว่าจะไม่มีเงินพอจ่ายหนี้ในสิ้นเดือน และเมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกกดดันเหล่านี้ก็สะสมจนกลายเป็นความเครียดเรื้อรัง ที่กัดกินทั้งสุขภาพกายและใจ ที่น่ากลัวกว่าคือหนี้บางประเภทเป็นหนี้ที่คุณไม่เคยได้อะไรตอบแทนเลย เช่นหนี้ฟุ่มเฟือยหนี้ที่เกิดจากการใช้เงินตามใจชั่วคราว ซื้อของเพื่ออวดคนอื่น ใช้บัตรเครดิตไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหนี้แบบนี้ต่างหากที่อันตรายที่สุด เพราะมันคือโซ่ที่คุณเอามาล่ามตัวเองโดยสมัครใจ และสุดท้ายคุณก็ต้องใช้ชีวิตเพื่อชำระมัน ทั้งที่สิ่งของเหล่านั้นหมดคุณค่าหรือเสื่อมสลายไปนานแล้ว ความลับที่คุณไม่ค่อยพูดถึงคือหนี้ไม่ได้แค่ทำให้คุณจน แต่หนี้ทำให้คุณหมดพลังและหมดอิสระ คนที่เป็นหนี้เยอะๆ มักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกลัว กลัวว่าจะหาเงินได้ไม่พอ กลัวจะเสียบ้าน เสียรถ กลัวจะถูกฟ้องร้อง หรือแม้แต่กลัวจะถูกคนรอบข้างดูถูก หนี้จึงทำให้คุณใช้ชีวิตด้วยความกลัวมากกว่าความหวัง และนั่นคือการฆ่าความฝันแบบช้าๆ แต่ใช่ว่าหนี้จะเลวร้ายไปหมด หนี้ที่ฉลาด เช่นหนี้เพื่อการลงทุนที่คำนวณแล้วว่ามีรายได้เข้ามามากกว่าดอกเบี้ย หรือหนี้เพื่อขยายธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสด นั่นคือหนี้ที่ทำงานให้คุณ แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่แยกแยะระหว่างหนี้ดีและหนี้เลว พวกเขากลับเลือกสะสมหนี้เลว เพราะมันง่ายและรวดเร็วกว่า เช่นการรูดบัตรซื้อของ หรือการกู้เงินด่วนมาใช้จ่าย โดยไม่คิดถึงผลกระทบในอนาคต ชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนวัย 30 plus ในเรื่องนี้ ไม่ใช่การหนีหนี้ แต่คือการหันหน้าเผชิญกับมัน และเริ่มต้นวางแผนจัดการอย่างจริงจัง คุณต้องกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น ต้องกล้าลดการใช้ชีวิตเพื่อโชว์คนอื่น และหันกลับมาจัดลำดับความสำคัญใหม่ ถามตัวเองทุกครั้งก่อนใช้เงินว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นระยะยาวจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ อย่าให้มันเป็นโซ่เส้นใหม่ที่มาล่ามชีวิตคุณเพิ่ม หนี้ที่อันตรายที่สุดไม่ใช่หนี้ก้อนใหญ่ แต่คือหนี้ที่สะสมเล็กๆ น้อยๆ ทุกเดือน โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะมันทำให้คุณคุ้นชินกับการเป็นทาสหนี้ จนไม่เคยคิดจะปลดแอกตัวเอง ลองนึกถึงวันที่คุณไม่มีหนี้ดูสิ คุณจะมีอิสระในการเลือก คุณจะมีพลังในการฝัน และคุณจะมีแรงใจในการสร้างชีวิตใหม่ การปลดหนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่มันคือการคืนศักดิ์ศรี คืนเสรีภาพ และคืนพลังชีวิตให้กับตัวเอง
เสี่ยงน้อยไปจงอยู่ที่เดิม มีคำพูดหนึ่งที่คมและเจ็บจริงว่า ถ้าคุณอยากได้สิ่งที่ไม่เคยมี คุณต้องกล้าทำสิ่งที่ไม่เคยทำ แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนวัย 30 บวก กลับเลือกที่จะเล่นเกมชีวิตแบบปลอดภัยเกินไป พวกเขาทำทุกอย่างตามที่คนอื่นบอก ไม่เคยกล้าเสี่ยง ไม่เคยก้าวออกจากกรอบ ไม่เคยลงมือทำอะไรที่อาจล้มเหลวได้ ผลลัพธ์ก็คือ พวกเขาต้องย่ำอยู่ที่เดิม ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ลองถามตัวเองดูเถอะ ทำไมถึงยังอยู่ในงานที่ไม่ชอบ ทำไมถึงยังใช้ชีวิตที่ไม่อยากใช้ คำตอบคือ เพราะคุณไม่กล้าเสี่ยง กลัวออกจากงานแล้วจะไม่มีรายได้ กลัวลงทุนแล้วจะขาดทุน กลัวทำธุรกิจแล้วจะล้มเหลว กลัวคนอื่นหัวเราะเยาะ และกลัวผิดพลาดจนไม่มีใครให้อภัย ความกลัวเหล่านี้เป็นโซ่ที่ล่ามคุณไว้พอๆกับหนี้ แต่ต่างกันตรงที่หนี้คือพันธนาการที่มองเห็นได้ แต่ความกลัวที่จะเสี่ยง คือพันธนาการที่มองไม่เห็น และมันทรงพลังยิ่งกว่า ในโลกนี้ไม่มีใครร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จได้โดยไม่เสี่ยง ไม่มีเศรษฐีคนไหนที่สร้างอาณาจักรขึ้นมาด้วยการทำแค่สิ่งที่ปลอดภัยทุกวัน ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ล้วนมีความเสี่ยงซ่อนอยู่เสมอ แต่พวกเขาเลือกที่จะเสี่ยงแบบคำนวณแล้ว ไม่ใช่เสี่ยงแบบไร้สติ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่เป็นคนที่กลัว แต่ลงมือทำทั้งที่กลัว เสี่ยงน้อยไปจมอยู่ที่เดิม ความหมายมันชัดเจน ถ้าคุณกล้าก้าวแค่เล็กๆ ที่ไม่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน คุณก็จะได้ผลลัพธ์เล็ก ๆ เท่านั้น เช่น ถ้าคุณลงทุนแค่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด คุณก็จะได้ดอกเบี้ยเพียงเล็กน้อย ที่แทบไม่ต่างอะไรจากการเก็บเงินไว้ในกระปุก ถ้าคุณเลือกทำงานที่มั่นคง แต่ไม่สร้างคุณค่าใหม่ๆ คุณก็จะได้เพียงเงินเดือนที่พอใช้ไปวันๆ แต่ไม่ทำให้ชีวิตมั่งคั่งขึ้น ชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนวัย 30 บวก คือการกล้าลองเสี่ยงในสิ่งที่มีความหมาย คุณไม่จำเป็นต้องเสี่ยงแบบทุ่มสุดตัว ไม่ใช่ว่าต้องลาออกจากงานทันทีเพื่อไปทำธุรกิจ แต่คุณสามารถเสี่ยงเล็กๆ ที่มีคุณค่าได้ เช่นลองลงทุนในความรู้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเรียน ลองลงทุนในธุรกิจเล็กๆ ที่ใช้ทุนไม่มาก แต่ได้เรียนรู้มาก ลองยื่นมือไปร่วมโปรเจกต์ที่ท้าทาย หรือแม้แต่ลองพูด ลองแสดงออก ลองนำเสนอสิ่งใหม่ในที่ทำงาน นั่นคือความเสี่ยงที่ไม่ฆ่าคุณ แต่จะทำให้คุณโตขึ้น
ปัญหาของหลายคนคือ พวกเขารอโอกาสที่ใช่ จนไม่เคยลงมือทำอะไรเลย ความจริงก็คือ โอกาสที่ใช่มันไม่ได้มาหาคนที่รอ แต่มันมาหาคนที่เดินไปหา ถ้าคุณรอแต่ความมั่นใจเต็มร้อย คุณจะไม่มีวันเริ่มต้น เพราะความมั่นใจเกิดขึ้นหลังจากการลงมือทำไม่ใช่ก่อนทำ การเสี่ยงในสิ่งเล็กๆ ทุกวันต่างหาก ที่จะสะสมกลายเป็นความมั่นใจที่แท้จริง และอย่าลืมว่าการไม่เสี่ยงก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะโลกนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ใน comfort zone คุณเสี่ยงที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เสี่ยงที่จะถูกแทนที่ด้วยคนรุ่นใหม่ เสี่ยงที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และเสี่ยงที่จะต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตด้วยความเสียดายว่า รู้งี้น่าจะลอง เมื่อมองย้อนกลับไปในอนาคต คุณจะไม่เสียใจที่ล้มเหลว แต่คุณจะเสียใจที่ไม่เคยลอง ความล้มเหลวสอนบทเรียน ความเจ็บปวดทำให้แข็งแกร่ง แต่การไม่เคยเสี่ยงเลย จะทำให้คุณไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เสี่ยงบ้าง ล้มบ้าง แพ้บ้าง แต่นั่นคือวิธีเดียวที่จะทำให้คุณชนะในที่สุด
มองสั้นเกินไป แพ้ยาวนาน หนึ่งในรหัสความล้มเหลวที่คนวัย 30 plus มักพลาด คือการมองสั้นเกินไป เห็นเพียงผลลัพธ์ที่อยู่ตรงหน้า แต่ไม่เคยคิดถึงเส้นทางระยะยาว เห็นเพียงความสะดวก ความสบาย ความสุขชั่วคราว แต่ไม่มองไปถึงอนาคตที่แท้จริง ผลลัพธ์จึงออกมาเหมือนเดิม แพ้ยาวนาน เพราะไม่เคยลงทุนกับสิ่งที่จะอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิต การมองสั้นคืออะไร ก็คือการใช้ชีวิตแบบอยากได้เดี๋ยวนี้ อยากสำเร็จทันที อยากรวยทางลัด คนเหล่านี้อาจจะดีใจที่ได้เงินเดือนออกแล้วรีบใช้จ่ายทันที อาจจะตื่นเต้นกับโบนัสสิ้นปี แล้วเอาไปเปลี่ยนมือถือใหม่ ทั้งที่เครื่องเก่ายังใช้ได้ หรืออาจจะเลือกลงทุนในสิ่งที่ดูง่ายๆ ได้กำไรเร็ว แต่กลับไม่ได้คิดถึงความเสี่ยงหรือผลกระทบระยะยาว พอเจอวิกฤตเข้ามากลับไม่เหลืออะไรเลย ความจริงคือชีวิตไม่ได้วัดกันที่วันนี้คุณดูดีแค่ไหน แต่จะวัดกันที่อีก10 ปีคุณยังยืนอยู่ได้ไหม คนที่มองสั้นจึงแพ้ยาว เพราะพวกเขาสะสมแต่สิ่งที่หมดไปเร็ว ไม่ว่าจะเป็นหนี้สิน ฟุ่มเฟือย หรือความสุขชั่วคราว ในขณะที่คนที่มองไกล เขาสะสมสิ่งที่โตขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะ ความรู้ ความสัมพันธ์ หรือทรัพย์สิน ลองดูตัวอย่างจริง บางคนใช้เวลา 10 ปีทำงาน แต่ไม่เคยเก็บเงิน ไม่เคยลงทุน ไม่เคยเรียนรู้เพิ่มเติม ผลคือผ่านไป 10 ปี ชีวิตไม่ต่างจากเดิมเลย บางครั้งแย่ลงด้วยซ้ำ เพราะร่างกายเหนื่อยขึ้น ค่าใช้จ่ายมากขึ้น ภาระเพิ่มขึ้น แต่รายได้ยังเท่าเดิม ในขณะที่บางคนอาจจะเก็บเล็กผสมน้อย ลงทุนเล็กๆทุกเดือน ฝึกทักษะใหม่แม้จะเหนื่อยมาก แต่พอผ่านไป 10 ปี กลายเป็นว่าเขามีทั้งเงินออมทรัพย์สินและโอกาสที่คนมองสั้นไม่มีทางได้
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การมองสั้นไม่ใช่แค่ทำให้คุณเสียโอกาส แต่ยังทำให้คุณติดกับดักการวนซ้ำคุณอยากได้ผลเร็ว แต่ผลเร็วที่ได้กลับไม่เคยพอ คุณเลยวนกลับไปเริ่มใหม่อีกครั้ง เหมือนวิ่งอยู่ในลู่วิ่งที่ไม่มีวันไปถึงไหนทำงานไปใช้เงินไปหนี้เพิ่มขึ้นไป แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่อยู่เรื่อยๆ แบบนี้ เรียกว่า แพ้ยาวนาน เพราะสุดท้ายคุณไม่ได้ไปไหนไกลเลย ชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนวัย 30 plus ในหัวข้อนี้คือ การมองไกลกว่าที่ตาเห็น อดทนกับความลำบากเล็กน้อยในวันนี้ เพื่อแลกกับชีวิตที่ดีกว่าในอนาคต ยอมทนอยู่ในเส้นทางที่ช้ากว่า แต่มั่นคงกว่า อย่ารีบวิ่งไปคว้าสิ่งที่ดูง่ายและเร็ว เพราะของที่ง่ายและเร็ว มักพังง่ายและหายไปเร็ว เราต้องเข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ได้สร้างจากการชนะเพียงครั้งเดียว แต่มันมาจากการสะสมเล็กๆ น้อยๆที่ไม่เคยหยุด เหมือนต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ไม่ได้ให้ร่มเงาทันที แต่ถ้าดูแลต่อเนื่องมันจะโตขึ้น กลายเป็นต้นใหญ่ที่ให้ผลตลอดไป หากคุณมองสั้น คุณจะตัดต้นไม้ไปทำฟืนตั้งแต่ยังไม่โต แต่ถ้าคุณมองไกล คุณจะรอ และในที่สุดคุณจะมีป่าใหญ่ที่ไม่มีวันหมด ดังนั้น อย่าปล่อยให้ความใจร้อน ความอยากได้เร็วมาทำลายเส้นทางของคุณ ยอมช้าแต่มั่นคง ยอมเก็บทีละเล็กทีละน้อย ยอมลงทุนในสิ่งที่ใช้เวลา เพราะนั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง ถ้ามองสั้น คุณอาจชนะเล็กๆวันนี้ แต่คุณจะแพ้ใหญ่ในวันหน้า แต่ถ้ามองยาว คุณอาจเหนื่อยและช้าในวันนี้ แต่คุณจะชนะยาวนาน และไม่มีใครพรากชัยชนะนั้นไปจากคุณได้
ไม่ยอมแพ้ แม้เล็กน้อยคือชัยชนะ ถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่แยกผู้ชนะระยะยาว ออกจากผู้แพ้ที่ยาวนาน มันคือความสามารถในการไม่ยอมแพ้ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย คนจำนวนมากล้มเหลวไม่ใช่เพราะเขาไม่มีโอกาส แต่เพราะเขายอมแพ้เร็วเกินไป ยอมแพ้เพราะเหนื่อย ยอมแพ้เพราะไม่เห็นผลทันที ยอมแพ้เพราะคนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ความจริงคือทุกชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการไม่ยอมแพ้กับสิ่งเล็กๆ วัย 30 บวกคือจุดที่หลายคนเริ่มเจอความกดดันหนัก ทั้งเรื่องครอบครัวหนี้สิน งาน และความคาดหวัง จนทำให้รู้สึกท้อแท้และอยากยอมแพ้ แต่ถ้าคุณหยุดตรงนี้ คุณจะวนกลับไปสู่เส้นทางเดิมอีกครั้ง เหมือนกับคนที่สร้างบ้านได้ครึ่งหนึ่งแล้วทิ้งไว้ สุดท้ายก็ต้องกลับไปเช่าอยู่เหมือนเดิม การไม่ยอมแพ้จึงเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด เพราะมันคือการประกาศกับตัวเองว่า ฉันจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ลองมองดูชัยชนะเล็กๆ ที่คุณทำได้ในทุกวัน ตื่นเช้ามาออกกำลังกายแม้จะง่วง นั่นคือชัยชนะ ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยในวันที่อยากช้อปปิ้ง นั่นคือชัยชนะ ทำงานเสริมหลังเลิกงานแทนที่จะนอนดูซีรีส์ นั่นคือชัยชนะ และชัยชนะเล็กๆ เหล่านี้เมื่อสะสมต่อเนื่อง จะกลายเป็นกำแพงแข็งแรงที่ปกป้องคุณจากความพ่ายแพ้ สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ชัยชนะเล็กๆ เหล่านี้สร้างพลังใจ พลังใจคือเชื้อเพลิงของชีวิต เมื่อคุณทำได้วันหนึ่ง คุณจะเชื่อว่าพรุ่งนี้ก็ทำได้ และเมื่อคุณทำได้ต่อเนื่อง คุณจะเชื่อว่าคุณสามารถทำสิ่งใหญ่ได้เช่นกัน คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้เกิดจากการชนะครั้งเดียว แต่เกิดจากการสะสมชัยชนะเล็กๆ ทุกวันโดยไม่ยอมแพ้ อย่าลืมว่าโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เริ่มต้นเก่งที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่อยู่จนจบได้ดีที่สุด คุณอาจไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่ถ้าคุณไม่หยุดวิ่ง คุณจะถึงเส้นชัยแน่นอน ชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่สำหรับวัย 30 บวก ไม่ใช่เรื่องของเงินทองหรือทรัพย์สินที่เห็นทันที แต่คือการเอาชนะใจตัวเองในทุกๆวัน ชนะความขี้เกียจ ชนะความอยาก ชนะความกลัว ชนะเสียงดูถูก และที่สำคัญที่สุดคือ ชนะความคิดที่จะยอมแพ้ เพราะเมื่อคุณชนะตัวเองได้ คุณจะไม่มีวันแพ้ต่อโลกภายนอก จงจำไว้ว่าไม่มีใครมาตัดสินว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่ได้นอกจากตัวคุณเอง โลกอาจดูถูก คนอาจหัวเราะ โอกาสอาจยังไม่มา แต่ถ้าคุณยังยืนหยัด ยังสู้ ยังเก็บชัยชนะเล็กๆ ทุกวัน คุณกำลังเดินบนเส้นทางที่จะพาคุณไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อย่าดูถูกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพราะมันคือรหัสลับที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณ อย่าคิดว่าการไม่ยอมแพ้ในเรื่องเล็กน้อยไม่มีค่า เพราะมันคือรากฐานที่ทำให้คุณไม่แพ้ในเรื่องใหญ่ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ ชีวิตวัย 30 บวกของคุณจะไม่ใช่การวนอยู่ที่เดิม แต่คือการเดินหน้าไปสู่ชัยชนะอย่างมั่นคง และสุดท้ายผมอยากฝากว่า อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวชัยชนะที่ดูเล็กน้อย เพราะมันจะรวมกันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ ถ้าเนื้อหาดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอิสระทางปัญญา แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกัน สวัสดีครับ